ผมได้นิถาวรมาเลยทุกคน
สุดยอดไปเลย
ขอบคุณนะ
ใครลอยวะ
ที่คาดผมลอยอ่ะ
เนียนจะด้วย
ที่คาดผมลอย
เห็นว่าเรามาเชียร์ฮอก
แล้วดูชุดแล้วดิ
สวัสดีวัน ปีใหม่
มีคนมา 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 ของจริงเนี่ยของจริงเลย
ไหนไหนคน
ของจริง
ไหนคน ไหนดูซิ
อยู่ข้างๆ Mona อยู่ข้าง
Mona อยู่ไหนวะ
อยู่นู่นอะ
เขาอาจจะเป็นเพื่อน Mona ก็ได้อยู่ข้างๆ Mona
ฮะ ทำไมต้องกระซิบด้วยวะ
เฮ้ย
เรียบร้อยเป็นไงล่ะ มีปืนไหม
มีเต็มเลยหาเอา
เครียดว่ะ
เราอะ
I got supplies.
คุยจิก
เฮ้ยขอเก็บ ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย
ค่อยจับ <laughs> เก็บระเบิดมือ
อ้าว ขอยืมจับหน่อยสิ
ครบไปแล้ว ไปปะ ไปบ้านนู้นกัน
ขอยืมจับขอบคุณนะ แค่นั้นแหละ
อุ้ย เรื่อง ตกใจจริงเว้ย ไม่เข้ามา
โอ้ยบ้าเอ้ยตกใจหมดเลย
เอ้ยมีคนยิงแฟร์
เมโฟ
วงไม่ผิดหรอก ใช่ไหม
หนีบแล้ว
เร็ว
ตายรั่วแม่ ว้ายไอ้มิสเตอร์เจฟคุง
วินเทอร์เจลคุง
เรียกไม่ถูกแล้วจะดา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 
เรียกซะแบบเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยแม่
<laughs> น้องเจฟ
I got supplies.
ค่ะค่ะก็เลยแบบนั้นขอร้อง
<laughs>
ก็ทำอย่างนั้นอยู่แล้วมีเนี่ย
มันอับปรือ
คือเวลาเล่นเกมเว้ยมันก็จะมีเสียงแบบนี้ใช่ไหมล่ะแบบเสียงแบบประ
อยากได้ยา
ไม่ใช่แบบไอตามเสียง
คือเสียงอะไรวะ
เสียงปืนไงแบบปืนไรเฟิล
อืม ว่าขนาดนั้นเลยอะ
เออแบบประ
ให้เจ็บ
ว้าย
นี่
มีคนหกในนี้
ขอบคุณ โอ้นะ
ทุกคนรีบเข้าบ้านนะ เดี๋ยวไม่สบายฝนตก
ไม่ทันแล้วมั้งเฮ้ยนี่
อะไร
ดูสิเราเจออะไร ไปซื้อน้ำปลากัน
ไป
ซื้อน้ำปลา
ใครบอกว่ารถคุณป้าไม่แรง
ไม่แรงได้ไงแซง Mona แล้วเนี่ย
แย่ละ
มีใครอยากซ้อนกับเราเปล่า
เขา
มาเลยนี้ ตัวใครตัวมันนะนิ้น เออเอออู้ เออนิ้นครับนิ้นครับ
โหรถโคตรซิ่งอ่ะ
เฮ้ย จอดดีๆหน่อย
จะยิงแฟลร์ตอนไหน บอกนะ
เข้าวงมาแล้วยิงเลย
ได้
เราจะไม่ยิงเอาของแล้วนะว่าเราน่าจะได้ยิงเรียกคนแทน
จะยิงแล้วนะ
ยิงเลย
ยิงเลย
ซุ่มปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง รอด้วยสิไม่นะ ป้าฮกป้าฮกรอก่อน
ซื้อน้ำปลากัน
ใครได้ขับคันนี้ใครจะเรียกป้าวะนะทุกคนนะลาก่อน
ไม่น่าจะ ก็นินนี่หว่าเมื่อกี้ ไหนไอ้ดอบตกไหนวะ นินยืนกลางไอ้ดอบเลย
บนหัว
Amazing
รูทของโคตรไวเลยแม่
ไม่มีแม้แต่จะได้ดูของ
ไปเข้าบูทแคมป์เลยไปเรา
เฮ้ยขี่รถดีกว่า ขี่รถไปดู
โหดจังพี่
มันนั่งได้สองคนเองอ่ะ <coughs> ถ้าเขาไปหารถหน่อยดิป้าฮกป้าฮก ป้าฮก เข้าไปดิเราอ่ะ เออ นั่น เฮ้ยใจเย็นมิสเตอร์เจฟไม่นะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ยากล่องนะ
เรียบร้อย
มันอยู่ตรงข้ามเลยอะ
เราล่ะ เรียบร้อยทำไม Mona รอดวะน่ะ โคตรเก่ง
ไม่ Mona ไม่ได้อยู่ฝั่งเขา
แล้วเราล่ะ
เฮ้ยนิน เราไปไหนอ่ะ
จอดไหมเรา
Watch out!
คนอยู่ไหนวะ
อ๋ออยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้นเลย อ๋อว่างเปล่า
โอ้ของไปหมดแล้ว กูว่าเมื่อกี้กูสิ้นหวังเลย <laughs> มาเจอ airdrop นี้กูสิ้นหวังเข้าไปใหญ่
Mona เออหูเลือด
โอ้
รอดอีกวะน่ะ my god ต้องรอดนะเว้ยดีมากทำดี
รอได้ไงวะนะ เออ
ที่สุดแล้ว เอาว่า
เห็นว่าน้องเจฟเล่นน้อยคอยนาน อยู่ไหนวะ
Excellent work.
อ่ะเห็นละเห็นละอยู่นู่น
Watch out!
อยู่นู่นกดผิดเมื่อกี้กดผิด
ไหน อ๋อเจอ
ตึม
เจอแล้ว
Marked a location.
ใช่ใช่ มันโดดลงน้ำไปตัวนึงอ่ะ Mona มันโดดลงน้ำไปตัวนึงนะข้างล่างอ่ะ
นิ้นกูยิงแค่ ไหนวะ
ว้าวโดนทุกนัดเลยโดนลมอ่ะแบบ
นิ้นมันอยู่เกาะกลาง
อ่ะใช่ Mona มันอยู่กับ Mona ตัวหนึ่งนะ สวยสวยสวยขอร้องเขาขอพูดเขาว่าสวยเดี๋ยวนี้ ไม่ได้
ตายยัง ตรงกลางอะ
Watch out!
ไม่เสื้อเขียวตัวหนึ่งนั่นแหละไม่รู้เสื้อเขียวหรือเปล่าแต่ว่านั่นแหละ
เสื้อเขียวเสื้อเขียว
อยู่ตรงก้อนหินล่ะ
หลังหินนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
หิน หลังหิน ไหนวะอีกตัว
โอ้ยปืนหนักซะด้วยมันอะ โดนไปสองนัดแตก
อืม
เฮ้ยไหน
ซ้ำเลยซ้ำเลย
ไม่ซ้ำไม่ได้ซ้ำไม่ได้รอเลยเพื่อนมันไม่ไปชุบหรอกถ้าไปชุบก็น่าจะ ตายกันตามๆไปเอ๊ะตายตามๆเฮ้ยเรียบร้อยแตก
อืม
โอ้โหหลบไม่ทันนะคะคุณพระฮือ
นิ้นไม่มีสโมก
ไม่มีเหรอ
อืม
ตรงนี้ได้ตรงนี้
ชุบได้ไหมอ่ะ
โอ้ไม่
ไป
ไม่นะคุณ
นิ้น
เดี๋ยวเรา
Mona จับตูดหน่อยสิ
มาจับตูดแล้วด้วย
ประกาศมาแล้วจับแล้วก่อนเราถึงก่อน
แต่ว่าเขาจะตายก่อนนะสิ
นิ้นคานลงมานี่
กำลังไป
เดินมานั่นน่ะเชื่อไหม มันเดินมา จับไป
Oh my gosh ดีนะเขาทำน็อกไปตัวหนึ่ง รอดไปได้ยังไงอ่ะ
อ้อขวา
ออกไปเลย ไม่มีสโมกเหมือนกันเลยนี่หว่าโห ชีวิตรันทดสุดๆพูดได้แค่นั้นเลย
เจอ
ไอตัวนั้นยังไม่ตายเลยมันไปชูกันแล้วมั้ง
โอ้
เราว่าเราต้องมาตามเส้นทางของ Mona หรือเปล่า เราต้องเฉียงตัดหน้า
มันเยอะด้วย
ไอ้นั่นไปอะ บูทแคมป์อะ
อืม ต้องเขียงเหรอ เข้าไปปะล่ะ
ทำไมเราแค่เฉียวไปก็ได้
มีกระบะด้วย ดีไหม
โอ้ไม่ วงมาแล้ววงมาแล้ววงมาแล้ว ขออนุญาตดื่มน้ำเอ้ยกินยา
อี
นั่นก็บานบ้านนี้เลยปะ
ข้างบนมีว่ะ
มีแล้ว
ไม่รู้สัมผัสได้ เก่งปะล่ะ
12 <laughs> ไม่นะต้องขึ้นไปหลอยมันสิ ใช่ไหม
เฮ้ยเห็นไหมบอกแล้วข้างหน้ามี
แต่ว่ามันอยู่ข้างๆเขาอะ อ่ะเราเล่นงูก็ได้
พูดไม่เกรงใจชุด
ดูชุดเขานี่เฮ้ยหลัง เรียบร้อยเลย ขอโทษเขาไม่สามารถว่ะมันอยู่ มันมาเก็บของ
เดี๋ยว
น็อกน็อก
ตายไหม
น็อกน็อก อีกตัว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 ระวังระวัง
ยิงอะไรเนี่ย อยู่ไหน
ไม่รู้วางไม่ได้
ข้างๆกู หน้ากูเลย
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ เล่นยากมาก
เอาไก่เลยเดี๋ยวนี้กินไก่
หลังหินนะ นิ้นตรง
ปาเช่